เสมอ วันนี้เจ้าหญิงเลือกที่จะเดินทางไปเที่ยวเล่นที่ ชายหาดแห่งหนึ่ง โอ้โห วันนี้ท้องฟ้าสวยจังเลย โห กินอะไรน่ะ ชายหาดมีลูกชิ้นด้วย เจ้าหญิงสีชมพูโบก็ได้เดินชมวิวไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเจ้าหญิงเดินมาที่ริมชายหาด สักพักในขณะที่เจ้าหญิงกำลังกินอะไรกันอยู่ เจ้าหญิงก็ได้ยินเสียง
ร้องไห้
อุ๊ย เจ้าหญิงสีชมพูโบได้ยินดังนั้น เสียงอะไรนะ เสียงอะไรน่ะ เจ้าหญิงได้ยินดังนั้น เจ้าหญิงก็ค่อยๆย่องมาใกล้ๆ ค่อยๆย่องเข้ามาใกล้ๆ เสียงนั้นมากขึ้น เสียงอะไรนะ เฮ้ย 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 เสียงอะไรอ่ะ แล้วก็สะกิด ตึ้งตึ้ง จุ๊ย เฮ้ย กระดิกได้ด้วย ฮะ เธอเป็นตัวอะไรนะ เจ้าหญิงสีชมพูโบเดินเข้ามาใกล้วัตถุสีเขียวมากขึ้นดึบ ดึบ ดึบ แล้วก็ถามว่า
คุณเป็นใครหรอ
ถามเธอเป็นใครเหรอตอบว่า
ฉันเป็น mermaid ฉันเป็น mermaid ฉันไม่ใช่คนหรอ ฉันเป็นนางเงือก
เจ้าสีชมพูโบก็ตกใจ เป็นนางเงือกแล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงฉันไม่เคยเห็นแล้วทำไมมานอนอยู่อย่างนี้ล่ะแล้วเธอร้องไห้ทำไมมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าทำไมเธอมาร้องไห้อยู่อย่างนี้ล่ะ ฮะ
ฉันลงกับพ่อแม่
อะไรนะคะ
ฉันลงกับพ่อแม่
ฮะสีชมพูโบได้ยินดังนั้นก็อาสาที่จะพาเพื่อนกลับไปส่งที่บ้าน แต่ว่าสีชมพูโบเป็นผู้หญิงที่ชอบเต้นรำมากสีชมพูโบก็เลยชวน mermaid เต้น
เราเต้นกันไหม ได้สิ
โอเค และทั้งสองคนก็ชวนกันเต้นรำระหว่างทางก่อนกลับบ้าน เจ้า mermaid เต้นตามสีชมพูโบนะ ตามทันหรือเปล่า
ฝันแล้วก็อยากฝันอีก อยากชวนเธอไปเดินอยู่ในความฝัน แล้วพากันไปคิดแล้วก็หยิบเอาเสื้อใหม่ใส่ตัวสวยไปแล้วก็ออกไปเดินชายไฟกันให้ฟุ้ง เราวิ่งกันไปจนสุดปลายฟ้าแล้วก็ลงนอน ลมโบกโชยพัดพาวาวย้อนยุกยิกไปมาหน้ามองมีแมลงเฝ้ารอมันฟองสีแดงสีเขียวตัวเต่าทอง ที่น้ำลำคลองก็มองดูสุดสดใส เก็บฝัน ให้ดี ได้ฝันนั้นดีเราไปได้ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม แล้วจะเสียดาย ฝันแล้วก็อยากฝันอีก อยากชวนเธอไปเดินอยู่ในความฝัน แล้วพากันไปคิดแล้วก็หยิบเอาเสื้อใหม่ใส่ตัวสวยไปแล้วก็ออกไปเดินชายไฟกันให้ฟุ้ง
โอ้โห เจ้าหญิงสีชมพูโบเต้นสวยขนาดนี้ เจ้า mermaid ก็บอกว่า ฉันก็เต้นได้เหมือนกันนะ
ฉันก็เต้นได้เหมือนกันนะ
เต้นตามฉันดูหน่อยไหม